And nothing's stopping me now. Got nothing stopping me now. Nothing's stopping.
ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ตอนนี้อยู่กับลีโอจากช่องแกงนางฟ้าวิงค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กัน เราไปเข้าเกมกันเลย ฮัลโหล สวัสดีโอ๊ย ไม่ใช่นี่ เราหายไปแล้วเนาะ เราเข้าเกมกันแล้วนะ เราไปเข้าเซิร์ฟกันเลย นี่เซิร์ฟเรา เร็ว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 ท่านผู้ชมรอ เวอ เราเป็นบ้า เหมือนคนบ้าเลยอ่ะ จะบอกอะไรอ่ะ หน้าเราเนี่ยเหมือนคนบ้ามากเลย ตาย เฮ้ย กระต่ายมันเป็นไก่เหรอ ทำไมเราฆ่ามันแล้วมันเป็นไก่ออก มันมีไก่ออกมา โอ้ยไปไหนกันนี่ ไปอุโมงค์ใต้น้ำกันเถอะ ไปอุโมงค์ใต้น้ำกัน ไม่เราไปตรงนี้กัน Stop ไม่มีอะไรหรอกนะ พูดกับน้องอยู่ Stop ห้ามปีนขึ้นมา ฮากิม นี่ไง เฮ้ย มี อะไรอะค้างคาวด้วย เฮ้ย มีขั้วโลก เราปล่อยมันนะนี่ แต่กลัวมันแหลกฆ่ามันไปเลย มีปลาด้วย นี่ อุโมงค์ใต้น้ำของเฮา เบิงมันบ่งามหรอก ไปห้องกลับ เฮ้ย อยากได้มองนี่อะ เฮ้ยเฮาเอาได้บ่มองเนี่ย เฮ้ยเฮาอยากได้แหม แต่งานหลงเฮียนอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลงเฮียนหลงเฮียนหลงเฮียน ไสนี่เด้พอแล้วพอแล้ว กลับเฮากลับกลับ มีห้างเขาบ้านเฮาเด้อ ทางเข้าบ้านเรา นี่นี่นี่เดินขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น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  มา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 วิ่งกลับกลับเดี๋ยวเดี๋ยว จ้าเราไป เฮ้ยถ้าเราทำแบบ ยังไงอะ ถ้าเราทำเป็นคลิป เพลงเด็กมันจะดีไหมอะไม่เอาดีกว่าทำไม่เป็น เพราะว่าเราไม่ได้ใช้คอมเราใช้โทรศัพท์นั้นเนี่ย เราไม่มีคอมเราอะใช้โทรศัพท์ตัดต่อเอา เฮ้ยตามจริงมันจะต้องเข้าตรงนี้ใช่ไหมเออแล้วเราไปเข้าอะไรตรงนั้น ทุบออกทุบออก โอ้จะค่ำแล้ว ม้าวิ่งกลับกลับขอขี่หน่อยขอขี่หน่อยคุณม้า มาฉัน วิ่ วิ่ เต็งตัวเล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 ง เต็งตัวเลงตัวเลง เอาหญ้าให้มันกินดีกว่า ไหนอะ โอ๊ย ไปเรากลับ เอา ภาษา ปาไปนอนกันต่อ อันนี้สโนของเราไม่รู้เราทำไว้เพื่ออะไร เราไป เดี๋ยว อย่าเพิ่งนอน เราดูวิวทิวทัศน์ของเราตอนกลางคืนไหมเหมือนเราอยู่บนอวกาศเหมือนเราลอยอยู่อะ สวยงามมากเลย เราต้องมาชมอยู่ตรงนี้ นี่ ดูดาววิวทิวทัศน์มันเหมือนแบบ วิวทิวทัศน์มันเหมือนแบบเป็นอยู่บนอวกาศมากเลย เฮ้ยใกล้จะค่ำแล้วรอดูนะรอดู นี่ดูมันเหมือนไหม ดูถ้าเราไม่เห็นต้นไม้มันเหมือนมากเลยอะเนาะ ใช่ไหมทุกคน ดูเหมือนมากเหมือนเราอยู่บนแบบ บนอวกาศ ถ้าเราไม่ดูพวกข้างล่าง ว่าเรากลับไปนอนกันอยากนอนเปล่า ปวดฉี่อ่ะ ขออภัยถ้ามีเสียงดัง ทานข้าวอยู่นะ ปวดฉี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้ว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆ ของเราด้วยนะ บ๊ายบาย ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปของพวกเรา ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะ บ๊ายบาย